สองสีด้วยกัน ขบวนอาเซียนครับ ขบวนธงอาเซียนนะครับ ขบวนธงอาเซียนมาข้างหน้า ผู้ปกครองมาเยอะ ก็เลยไม่กล้า เด็กของเราครับ เราก็แต่งกัน ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อจะเป็นยี่ตัว ปล่อยแขนลง
ผู้ปกครอง ตลอดจนทางท่านผู้อำนวยการ เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับ มาตากนะครับ ที่เป็นประธานกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานนั้น ก็เต็มใจนะครับที่จะมีส่วนร่วม เรียนให้กับคณะครูบาอาจารย์นะครับ ได้จัดงานเลี้ยงนะครับ
นายกวินัย ขาวกล้า ที่บริจาคมาแล้ว ขออนุญาต คนก็จะกลับหลัง หันหน้าไปด้านทิศเหนือครับ เพื่อเตรียมนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะสั่งกลับหลัง และถัดจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นของตำบลนาดีนะ นางพิ มีวิ่งกระสอบครับ วิ่งผลักกระสอบ มีนะ วิ่งสามขา นี้ก็จะได้นำเข้าสู่ 556 ซึ่ง
นอกรอบในวันที่ 22 พฤศจิกา 2556 บ้านในเขตบริการโรงเรียนเข้าร่วมสองหมู่บ้าน หนึ่ง บ้านระไซ สอง บ้านสองชั้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ เพื่อดำเนินการตามแผนงานตลอดทั้งประชาชนทั่วไปทั้งชายและหญิง
ประธานจัดการแข่งขัน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ขอประกาศตน ณ ที่นี้ว่า ข้าพเจ้า คือนักกีฬาสมัครเล่น และขอปฏิญาณตนว่า ข้าพเจ้า จะแข่งขันกีฬา
ซึ่งต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้นำทั้งสองชุมชน ผู้ปกครองทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เห็นความสำคัญนะครับ แล้วก็ได้มาร่วมกันสนับสนุนในการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ด้วย เดินทางมาร่วมในพิธีวันนี้นะครับ ก็คงมีความรู้สึกประทับใจครับ ไม่มากก็น้อย ในการแสดงศักยภาพของโรงเรียนของเราครับ ซึ่งมีนักเรียนเพียงแค่ 103 คนนะครับ 103 คน แต่มากล้นด้วยคุณภาพจริง สีสันนะครับ สวยงามครับ กำลังผ่านหน้าท่านประธานครับแล้วก็มีป้ายครับของโรงเรียนบ้านระไซร์สองชั้นครับมานะครับปรบมือครับผมต้อนรับด้วยครับ แล้วก็มีนะครับ พานพุ่มแล้วก็มีนะครับพระบรมสารีริสลักษณ์ ของทั้งสองพระองค์ แล้วก็ตามมาด้วยสีเขียวครับสีเขียว มีคุณครูนาฏการหฤทัยถาวรนะครับร่วมในขบวนครับ แล้วก็ตามติดมาด้วยสีชมพูครับสีน่ารักน่ารักครับ มีคุณครูครับ ปรบมือเป็นกำลังใจให้แก่คุณครูเป็นพิมลครูนิตยาด้วยครับ แล้วก็เปิดประตูสู่อาเซียนครับ ตามมานะครับ มีอยู่10ประเทศครับ10ชาติด้วยกัน นะครับที่เป็นธงนะครับของอาเซียนประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนและตามมาด้วยเวียดนาม อินโดนีเซีย ไทยแลนด์กัมพูเชีย เมียนมาสิงคโปร์ฟิลิปปินส์บรูไน มาเลเซีย ลาวและปรบมือต้อนรับครับในหมู่บ้านสองชั้นมานะครับหมู่บ้านสองชั้น ซึ่งมีท่านผู้ใหญ่ขวัญชัยทองใบและปรบมือต้อนรับบ้านระไซครับ ท่านผู้ใหญ่ทวีวัฒน์บรนามและก็ นะครับพี่น้องของหมู่บ้าน ระไซครับนี่เป็นกระบวนสุดท้ายครับ เอาละเอาละปรบมือหน่อยปรบมือเร็วนี่ครับ27เราจะไปโชว์นะครับ ให้พี่น้องชาวตำบลนาดี17หมู่บ้านได้เห็นฝีไม้ลายมือการเต้นของนักเรียนในบ้านระไซสองชั้นเอวอ่อนขนาดไหน นะครับนี่ลีลาดีมากเดี๋ยวจะมีการโชว์สเต็ปนะครับเดี๋ยวจะมีการ นะ โอ้สุดยอดมากสุดยอดมากเดินก็ได้นี่ใช้คอก็ได้โอ้โห โอ้โห มีแม่นกว่านี้เอาละโอ้โห ไหนได้ไหนได้มันเขินนะมันเขิน เอาละ โชว์เต็มที่โชว์เต็มที่ ในเขาแก้วที่ได้อนุมัติงบประมาณ ให้เด็กๆได้มีอุปกรณ์และได้ออกกำลังกาย จะมีการเต้นนะคุณรู้มือหรือยังรู้มือหรือยังใช้มือใช้มือ มือเดียวก็เป็นมือสองมือก็ได้ ต้องขอบคุณนะครับผู้มีเกียรติของเราครับหลายคนหลายท่านครับที่มาเป็นกำลังใจ ให้การจัดการแข่งขันกีฬาสีในครั้งนี้ของเรา นะครับผู้ลุกนอนไม่ได้นะครับ ปฐมวัยแล้วก็ต่อที่ นะครับประเภทระดับชั้น1 2 3 4แล้วก็5 6ต่อเนื่องกันเลยครับ และแม่เงินถูกจิตด้วยครับ นักกีฬาทุกคนกองเชียร์ทุกคนด้วย ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ที่สองพัฒนาเชิญท่านอย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้อง เชิญน้อง <laughs> ทีมที่จะเด็กหญิง ขอเรียนเชิญครับ ถึงตัวแทนจากสีเขียวครับปัญญาหงจรเหรียญทองแดงครับจากสีชมพูครับ แล้วจะมอบรางวัลใจแก่นะ ท่านกรครับ นะครับจากนี้ไปจนถึงประมาณ3 โมงท่านจะคิดค่าบริการชั่วโมงเดียว ก่อนที่4 โมง แล้วท่านที่บริการ ชนิดเปิดฟรี
จำได้แล้ว
สีชมพู เสียงกรี๊ดบ้านสองชั้น
กราบเรียนท่าน วินัยทองกล้า นายก องค์การบริหารส่วนตำบลนาดี ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง กับผมนายโรงเรียน บ้านระไซร์สองชั้น การแข่งขันกีฬาสีในครั้งนี้ได้นะครับให้แก่นักกีฬา ทีมสีเขียวนะครับฟุตบอลชาย
เองมีวาสนาได้จับมือนายกไม่ใช่ธรรมดา